วันนี้จะมาแนะนำ power bank สำหรับ iphone ที่หลายๆคน ควรจะหามาเก็บไว้ที่บ้านนะครับ ผมครั้งที่แล้วผมซื้ออันนี้มา ของ Apple เนื่องจากมันแปะแล้วก็ชาร์จได้เลยแต่มันชาร์จช้าครับ มันเป็นก้อนชะลอการไหลของแบต มาวันนี้ผมมามุกใหม่ ผมได้ power bank Eloop มา แปะได้เหมือนกันครับพอแปะปุ๊บก็ชาร์จทันที เห็นไหมดูนะ แปะปุ๊บ สักครู่สักครู่ เฮียไม่ชาร์จว่ะ แปะปุ๊บชาร์จทันที ไม่ต้องกดปุ่ม ขนาดก็ใกล้เคียงกับของ Apple เราดูดิ นะใกล้กันเลย อันนี้ ราคาถูกกว่าด้วย แล้วกูจะซื้อ Apple มาทำไมวะ ตอนนั้นอันนี้ยังไม่ออกมานะครับ แล้วก็ ตั้งได้ด้วย นอกจากนี้ เวลาชาร์จแบต เข้า power bank ก็ชาร์จไวด้วย USB สามารถชาร์จให้แบตเป็น power bank แบตเต็มภายใน 3 ชั่วโมง เร็วมาก นอกจากนี้ ช่วงเวลาเร่งด่วน ก็สามารถชาร์จแบบมีสายได้ เห็นไหม ก็จะเป็นชาร์จเร็วแบบมีสาย เนี่ยเห็นป่ะ เวลาชาร์จ power bank เนี่ยสายก็ไม่โยงยางไม่โยงเยง <laughs> ก็สามารถไปไหนก็ได้ ครึ่งชั่วโมงแบตคุณก็ขึ้นมา 50% แล้ว ผมก็เลยแนะนำว่า power bank ที่ดีเนี่ย ต้องพกสะดวกขนาดไม่ใหญ่มากชาร์จเข้าเร็วชาร์จออกเร็วก็ได้ ถ้าไม่รีบ slow life ก็แปะไว้อย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆชาร์จไป หาไปซื้อ <laughs> ไปหาซื้อมาใช้กันนะ ดีมาก ชอบมาก นะวันนี้นะ ขอบคุณครับ